สวัสดีครับ วันนี้เราพาชม Alphard สี่สิบ ป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เช่นเคยนะครับ มาม้วนเดียวจบ จัดหนักของครบทุกอย่างนะครับ คันนี้ออกมาได้สักประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เลขไมล์ยังไม่เดินนะครับ เจ้าของเขาจอดรอของแต่งนะครับ พอดีล้อเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราดูการทำงานกันนะครับ ระดับวิ่งครับ ขึ้นเนียนๆ นุ่มๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับ memory ที่เราเมมไว้วิ่งใช้งานนะครับ ความสูงอยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้า เซนนะครับ วัดจากขอบแม็กนะครับ เบอร์สองครับ เบอร์สองเราก็จะเมมขึ้นมาเช่นเคยนะครับ อีกสองเซนนะครับ เอาไว้ข้ามลูกระนาดนะครับ คันนี้รายละเอียดก็จะมีล้อ W-Work นะครับ เป็นซีทตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ชื่อรุ่น stx นะครับ การตรึงเงานะครับ ลายนี้ขอบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลายนะครับ ที่ออกมา สองพันยี่สิบสี่ ยอดจองเยอะมากๆนะครับ คันนี้ใช้คู่กับยาง สองสี่ห้า สี่สิบ ยี่สิบ นะครับ ตัว Process Sport ทู รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็จับคู่กับชุดเบรก Cadillac นะครับ หน้า สามแปดศูนย์ หลัง สามเจ็ดศูนย์ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบอร์สามครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่เมมไว้สูงสุดนะครับ ก็ขึ้นบ้านลงบ้านทางชันๆ สบายๆนะครับ เบอร์หนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่เมมไว้วิ่งเตี้ยนะครับ กองครับ คันนี้ก็เช่นกันนะฮะ อาจจะบางทีข้างหลังมีเสียงแก๊กๆนิดนึงคือท่อค้ำพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็นชุดระบบ Memory Magic Air นะครับ ซึ่งเป็นสูตรทางร้านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขาเซ็นเซอร์นะครับ ชดเชยแรงดันลมทุกล้อนะครับ เข้าโค้งมีคนนั่งมีคนลงปรับออโต้ทุกอย่างนะครับ ก็ขาดไม่ได้นะครับ จับคู่กับช่วงล่าง Head Drive ตัว S-Spec ตรงรุ่น Alphard สี่สิบ นะครับ ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันที่ เก้า นะครับ ของตัวใหม่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นคันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ของกลุ่ม Alphard ทั้งหมดนะครับ เราทำ Alphard ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คันนะครับ คันนี้เลขสวยนะครับ หนึ่งเก้าเก้า นะครับ คันนี้ก็จะมีชุดแต่งรอบคันเป็นงานของ K-Stance นะครับ น็อตล้อ เอ็ม ซี Guard นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ว่ามาม้วนเดียวจบนะครับ แล้วมันก็จะมี accessory ข้างในนะครับ พวก scuff plate คันเร่งไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ ประตูเปิดสไลด์ฝั่งคนขับ ของแต่งทั่วไปนะครับ คันนี้ ท้ายคลิปก็คือว่าราคานะครับ คันนี้อยู่ประมาณ หกแสน บาทนะครับ ก็ของครบตามรายการที่ บอกไว้ทั้งหมดนะครับ คู่หน้าครับ อันนี้เรายกแถมนะครับนี่โอ้โห ความสูงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ท่านใดที่ใช้ Alphard Vellfire ตัว สี่สิบ นะครับ สนใจชุดถุงลมนะครับ ก็เข้ามาติดต่อทาง K-Stance เราได้นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจเรามีรถให้ทดลองขับก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจ รับประกันว่า ใครมาลองเสร็จทุกรายนะครับ ความนุ่มนี่เราจูนกันค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ ขับดีกว่าโช้คเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สวัสดีครับ